ครับพี่น้องตอนนี้สดๆอยู่ที่น้ำตกพระลานชัยนะครับบ้านซำผักหนามตำบลนาหนองทุ่มอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับนี่ครับบรรยากาศสดๆตอนนี้ผมถ่ายช่วง เวลาเอ่อเลิกงานช่วงวันที่ของ ยี่สิบแปด พฤษภาคมเนาะ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอัปเดตตอนนี้ล่าสุดสถานการณ์ประมาณนี้ครับ เพิ่งก็สิมีทางลงนะครับ สิมีทางลงเนาะเป็นคอนกรีตย่างดีเพื่อละ เนาะ นี่ บรรยากาศณวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับนี่สดๆ เพิ่งมีนะครับพี่น้อง เพิ่งมีน้ำตกพระลานทองครับน้ำตกพระลานทอง บ้านซำผักหนามอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ อ๋อฝั่งนั้นก็มีนะครับฝั่งนั้นก็มี นะครับผมนี่ครับบรรยากาศครับบรรยากาศครับสดๆครับณวันที่อัปเดตวันที่วันนี้วันที่ยี่สิบแปดเนาะยี่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ บรรยากาศครับ